สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแชร์ช่อง ที่ไปแอบอ้างว่ามันเป็น ไอ ที วี ปลอมเดี๋ยวผมให้ดูคลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูโปรไฟล์ มีช่อง Thailand แปดสิบสี่กับช่อง ซี ที วี หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ หากอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ หากอ่าน ไม่ถูกก็ขออภัยด้วยครับแต่ผมจะพาไปดูนี่ครับ นี่เมานี่มันล้อเลียนเฉยครับ นี่ นี่ครับ อันนี้ครับมันมาล้อเลียน นี่ครับ เอาแค่นี้ครับ แล้วนี่ครับมันเอาเกมลุ้นตายตอนจบไปด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับ มันเอาไป ทำเด็กบรูครับ นี่มันยังเอารายการทำอาหาร มันจะได้ไปทำด้วยครับนี่อิสระมึง กูอยากทำอย่างหนึ่งเลยสัก มึงจะทำพาเพื่อ ทำช่องดีๆก็ได้เนี่ย เออเข้าใจไหมวะ ดูครับนี่มันด่าเฉย ครับช่อง อ่ะนี่มันบอกว่าช่องครับมันไปด่าช่อง โอ ที โอ ที Channel ครับหากอ่านผิดก็ต้องขอไปกับ โอ ที วี สามสิบแปด เอช ดี แบน อีดรีมครับ นี่นะครับ มันไปด่านะครับเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงอีกครั้งครับ นี่ครับก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกแค่นี้ลาเลยครับ